สวัสดีค่ะ อีฟจาก starguidancetarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวง ประจำเดือนธันวาคมสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะคะ หรือระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ก็ครั้งนี้กลับมาอยู่ประเทศไทยแล้วนะคะวิวเดิม เพิ่มเติมก็คือมีพี่ไพ่ใหม่นะคะ ก็โฆษณาไปแล้วว่าเร็วๆนี้อาจจะมีการใช้พี่ไพ่สำรับใหม่เพื่อการอ่านที่ได้อรรถรสมากยิ่งขึ้น และอีฟหวังว่าก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะ เวลาอีฟทำคอนเทนต์เราจะได้อ่านกันลึกมากขึ้น หรือเจาะอะไรในบางประเด็นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง IG starguidancetarot ของอีฟด้วยนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศี ไม่ใช่มังกรสิ ราศีกุมแล้วปะ กุมสิเมื่อกี้อีฟบอกว่ามังกรปะขอโทษนะคะ คือกุมนะคะ ก็คือวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่มังกรนะทุกคน ลัคนาราศีกุมนะคะ เอาใหม่ ลัคนาราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนะคะ กุมนะ โอเค มาชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้ค่ะ ที่อีเห็นเลยนะ ภาพรวมเลยเนี่ย เห็นว่า อาจจะต้อง มีสติอยู่กับตัวเองมากๆค่ะ และ อะไรบางอย่างที่มันควรจะเปลี่ยนแปลง ยอมรับรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากในเดือนนี้เนาะ เพราะอีเห็นความที่เรา จริงๆเหมือน มีความโลเล มีความ คิดไม่ตก มีความ เหมือน จะบอกว่าแคร์สายตาของคนอื่นก็ไม่ใช่ แต่อีฟเหมือนกับว่า แคร์สายตาของคนอื่นหมายความว่าทำยังไงให้คนยอมรับฉัน แบบนั้นน่ะ ไม่ใช่เหมือนกับแคร์สายตาคนอื่นว่ากลัวว่าฉันทำไม่ดี แต่ทำยังไงก็ได้ให้คนอื่นยอมรับฉัน และบางอย่างนะคะ ก็ออกแนวเหมือนกับว่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ หรือมีความเป็นตัวของตัวเองมากซะจนเกินความพอดีก็ได้นะ เป็นในลักษณะประมาณนี้ ปัญหาเก่าๆ เรื่องเก่าๆ ที่เราเคยประสบพบเจอมา มันก็อาจจะกลับมาเกิดขึ้นได้อีก อันนี้พูดถึงในกรณีแบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะต้องเตือนตรงนี้ไว้ความใจร้อน ความทะเยอทะยาน ความหน้าใหญ่ ช่วยเหลือคนอื่นแบบไม่ลืมหูไม่ลืมตา แบบอย่างที่บอกไปค่ะ เหมือนเราทำทุกอย่างเพื่อให้คนรอบข้างยอมรับเรา แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะดูเกินพอดีเกินงามไปสักนิดหนึ่งเนาะ ประมาณนี้นะคะ เท่าที่อีฟเห็น แล้วก็การเดือนนี้ค่ะตัวตนเนาะมันได้ไพ่ของคนที่แป๊บนึงนะ มันได้ไพ่ของคนที่ ทำอะไรด้วยความไม่รอบคอบด้วยค่ะทำอะไรเร็วหรือทำอะไรแบบตัดสินใจไวเหมือนที่บอกแหละบางทีเรา เหมือนมีความรู้สึกว่าฉันทำแบบนี้แล้วมัน work มาตลอดใครพูดใครเตือนอะไรไม่ค่อยฟังอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้อาจจะหมายถึงในเรื่องการงานหรือการตัดสินใจอะไรที่ใหญ่ๆในชีวิตหรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆก็เป็นไปได้แต่ก็ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆมันก็คือการแก้ไขได้นึกออกไหมแต่บางเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่บางทีก็อาจจะแก้ไขยากนะคะก็อยากให้ระมัดระวังตรงนี้ไว้นิดนึงในเรื่องของการเงินจริงๆรายรับน่ะมีแต่อีฟมองว่าเดือนนี้อาจจะเสียไปกับการปรนนิบัติคนอื่นเขามากจนเกินไปหน้าใหญ่ใจโตมันที่อีฟอ่านไปนะบางทีช่วยจนตัวเองอ่ะเดือดร้อนนะคะหรือบางคนจะหมดเงินไปกับการ ทำบ้าน อย่างนี้ก็ได้การดูแลผู้ใหญ่ในบ้านที่อาจจะเป็นผู้ชาย นะคะช่วยเหลือตรงนี้ไม่รู้นะอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพก็ได้หรือเป็นเรื่องอะไรบางอย่างก็ได้นะเหมือนเกี่ยวกับดูแลคนในบ้านแบบนี้ก็ได้แต่ดูแล้วน่าจะหมดไปกับที่บ้านเยอะพอสมควรแต่ว่ามันก็ดูเป็นข้อดีนะคะเหมือนกับในเรื่องของบ้านในเรื่องของคนในบ้านมันมีความมั่นคงมันมีเรื่องของความเขาเรียกอะไรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแบบนี้ก็ได้อย่างเช่นบางคนทำบ้านต่อเติมบ้านบ้านก็น่าอยู่สดชื่นขึ้นอย่างเงี้ยนะเป็นไปได้นะคะต่อมาในเรื่องของสุขภาพอยากให้ระมัดระวังเรื่องของการ balance การนอนพักผ่อนให้เพียงพอการ อีฟมองเห็นไปถึงการแบบอันนี้พูดถึงในกรณีบางคนเท่านั้นนะการลดน้ำหนักการออกกำลังกายอะไรที่มากเกินพอดีอะไรที่มัน มากไปอ่ะไม่พอดีอะค่ะต้องระวังนะอาจจะทำให้เสียสมดุลเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ ประมาณนี้ส่วนใครที่แบบทำงานหนักมากๆบ้าคลั่งในเรื่องของหน้าที่การงานก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะอีฟเห็นว่ามันน่าจะเน้นเครียดไปทางเรื่องการงานสักประมาณ 80% เนาะเพราะไพ่การงานก็ขึ้นมาตึงพอสมควรนะคะงั้นขอว้าไปพูดเรื่องการงานก่อนเลยคือการงานที่อีฟเห็นน่ะ เหมือนกับว่าเราได้รับภารกิจหรือได้รับมอบหมายอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างหนักเนาะและตัวเราเองอ่ะก็ด้วยความในเดือนนี้ค่ะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมีความเหมือนจะมั่นใจแต่ก็ไม่ พูดยังไงล่ะเหมือนจะมั่นใจแต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกับอย่างที่อีบ้านไปค่ะเราเคยทำอะไรวิธีเดิมๆมาเราก็จะมีความหัวดื้อหัวแข็งใช่ปะแล้วบางทีการที่เราแสดงออกอะไรบางอย่างมันเหมือนการแค่อยากเอาใจคนอื่นทำให้คนอื่นเนี่ยพึงพอใจในสิ่งที่เราแสดงออกอ่ะมันเลยดูเก่งๆดูตึงๆไปหมดนะคะเดือนนี้หน้าที่การงานมันเลยดูมีความไม่เป็นตัวของตัวเองเลยจัดการอะไรด้วยความเร่งรีบรีบร้อนใครที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารสัญญาขอดอกจันไว้ว่าให้ระมัดระวังนิดนึงมีโอกาสที่จะผิดพลาดสูงเหมือนกันนะคะเครียดในเรื่องหน้าที่การงานเยอะและใครที่ต้องดีลงานประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ระดับชั้นสูง ก็อาจจะเครียด <laughs> เป็นปกติเป็นธรรมดาเมื่อพวกทหารตำรวจคนในเครื่องแบบช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อาจจะเครียดหนักกว่าเดิมสักนิดนึงนะคะแต่ถามว่าผ่านไปได้ไหม ผ่านไปได้แบบสบายนะ เพราะว่าอีฟเห็นไพ่ King of Swords นี่ก็เป็นคนที่มีความรู้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นปัญหาจุกจิกตรงนี้เราจะแก้ไขไปได้ค่ะ อีกอย่างที่อีฟเห็นนะคะ ด้วยความเดือนเนี้ยมันได้ไพ่ทั้ง King of Swords แล้วก็ Queen of Swords ออกมาเป็นไพ่ของคนหัวดื้อหัวแข็ง เป็นไพ่ของคนที่มีทิฐิ มีอีโก้เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นอยากให้ ฟังความคิดเห็นของคนอื่น หรือว่าปรึกษาผู้อื่น เรียน เขาเรียกว่าอะไร อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว ต้องพยายามรับปรับกับสังคมสภาพแวดล้อมอะไรในปัจจุบันด้วยนะคะ ประมาณนี้ก็จะทำให้การติดต่อสื่อสารในเรื่องของหน้าที่การงาน การทำงานมันดีขึ้น แต่อีมองว่าเดือนนี้ค่อนข้างหนักในเรื่องของหน้าที่การงาน เดี๋ยวเราไปเปิดเพิ่มกันเนาะ ส่วนใครที่เป็นน้องๆที่เข้ามาฟังในเรื่องของการเรียน การเรียนช่วงนี้ก็เครียดอยู่พอสมควรค่ะ อ่านหนังสือสอบเยอะ ไม่ค่อยได้นอนนะ ตรงนี้อย่างที่บอกไปว่าต้องสมดุลต้อง balance ด้วยค่ะ เพราะว่าบางคนเครียดเกินไป ส่งผลในเรื่องของการนอนหลับ ส่งผลในเรื่องของความเครียด วิตกกังวลเนาะ ให้เราระมัดระวังตรงนี้ คู่ครองคนรัก เอาจริงๆไพ่ออกแนวดีเลยนะคะ ใครช่วงนี้โสด อีว่ามีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจ มีโอกาสเป็นเนื้อคู่ด้วย ส่วนใครที่มีคู่ครองคนรักคนคุยอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ดูพัฒนาไปได้ด้วยดี แต่อาจจะไม่ได้มี ภาพไพ่ของความหวือหวาหรือหวานแหววอะไรขึ้น เดี๋ยวเราลองไปเปิดเพิ่มกันอีกทีเนาะ ต่อมาเป็นในเรื่องของสุขภาพเมื่อกี้อ่านไปแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องของการสมดุลนั่นแหละนะคะ ก็อย่าทำอะไรสุดโต่งมากจนเกินไปนะ ก็ต้องแบ่งแยกแยะนิดนึง และอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของศัตรู ศัตรูอีมองว่าอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่มีตำแหน่งแบบ <laughs> อาจจะมีโอกาสแบบว่าโมโหเจ้านาย หงุดหงิดเจ้านายอะไรเงี้ยนะคะ โดยเฉพาะเจ้านายที่เป็นผู้ชายนะ หรือว่าคนที่มีอำนาจ อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ค่ะ แต่มีอำนาจแบบสูงสุดอะไรเงี้ย ไม่พึงพอใจในวิธีการปฏิบัติงานของเขา ไอ้เราก็มีแบบแผนในการปฏิบัติของเรา ไอ้เขาก็มีวิธีแบบแผนในการปฏิบัติของเขานะคะ จะเป็นประมาณนี้ ขัดแย้งกันเล็กน้อย แต่ว่า ไพ่เขาขึ้นว่า The Star ค่ะ พยายามอย่าไป เขาเรียกอะไรนะ เหมือน ไปเถียง ไปทำพฤติกรรมที่ไม่น่ารักค่ะ อะไรที่ปล่อยไปได้ก็ปล่อยไป อะไรที่ยอมได้ก็ยอมไป ถ้ามันไม่ได้เสียสิทธิ์ของเราแบบขนาดนั้นน่ะ นึกออกไหม อีไม่ได้บอกให้ทุกคนต้องยอมในทุกกรณี แต่บางอย่างที่แบบเป็นการเถียงเอาชนะ อย่างเงี้ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ เรื่องของโชคลาภ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ก็ไม่เชิงว่าไม่มี แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องโชคลาภแบบว่าสุ่มเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้เด่นขนาดนั้นค่ะ ก็จะมาจากในเรื่องของการติดต่อประสานงาน ดีลงานอะไรที่คิดว่าจะติดขัดสุดท้ายก็จะมีคนช่วยผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะเป็นลาภโชคลาภประมาณแบบว่าได้ลูกค้าที่เข้าใจเหมือนจะมีอุปสรรคแต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้จะเป็นลักษณะนี้มากกว่า และไพ่จบใบสุดท้ายค่ะ ก็อย่างที่บ้านไปแหละ มันเป็นเรื่องของความเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ การไม่ยอมรับในสิ่งที่มันไม่ดีหรือมันไม่เหมาะสม ที่เราทำบางทีมีคนเตือนแล้วเราฟังแต่เราไม่ทำอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะพวกคนหัวดื้อมันจะเป็นอย่างนี้นะคะอีเป็นต้นหรือเปล่านะไม่แน่ใจต้องถามแม่ซะหน่อย <laughs> ว่าเราเป็นคนหัวดื้อหรือเปล่าประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็เหมือนการที่ทำอะไรแบบว่า คือจริงๆอ่ะไพ่สองเหรียญมันควรจะแปลว่าความไม่มั่นใจใช่ไหมแต่อีฟอ่านไพ่สองเหรียญเนี่ยขึ้นมากับไพ่อื่นเนี่ยว่าเหมือนเราพยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ถูกใจ ใครสักคนหรือว่าคนรอบข้างอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางทีมันก็กลายเป็นว่าสูญเสียตัวเราเองไปเนาะกลายเป็นเครียดกลายเป็นเรานั่นแหละที่แบกโลกนะก็อยากให้ระมัดระวังตรงนี้นิดนึงอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปขยายแล้วก็ดูในเรื่องของการงาน แล้วก็การเรียนเพิ่มนิดนึงขอขยายนิดนึงนะคะ โอเค ในเดือนนี้ก็จะมีอุปสรรคนิดนึงนะคะที่เราต้องแก้ไขต้องฝ่าฟันเนาะ The Emperor มาอีกแล้ว มันจริงๆ The Emperor ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะถ้าก้าวผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้เอาจริงนะก็มีโอกาสมากๆเลยที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ แบบอาจจะถึงขั้นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะมีไพ่ Study ขึ้นมาด้วยว่าเราอาจจะต้อง study เนี่ยคือว่าพูดถึงเรื่องเรียนก็ได้นะคะหรือว่าในเรื่องของการทำงานทั่วไปก็ได้คือเหมือนเราจะต้องพยายามหน่อยศึกษาเรียนรู้นิดนึงนะคะอาจจะยากในช่วงแรกแต่เราจะผ่านพ้นไปได้ไพ่7ไม้เนี่ยมันเป็นคือมันหน้าไพ่อาจจะดูว่าโอ้ยฉันเหนื่อยจังเลยนะเนี่ยแต่ถ้าผ่านไปได้นะคะก็นี่เลยยิ่งใหญ่เป็น The Emperor เลยนะคะนี่มันก็เป็นสเต็ปนะก็คิดว่าเราจะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้แต่ก็ต้องไม่ได้ขู่นะแล้วก็ไม่ได้อยากทำให้แบบเสียกำลังใจแบบอีฟก็เป็นเหมือนกันเวลาอีฟฟังดวงแล้วแบบดวงมันดูจะหนักอะรู้สึกว่าท้อฉันไม่อยากให้ถึงเดือนนั้นเลยอะไรเงี้ยข้ามไปเลยได้ไหมแต่มันก็เป็นสีสันชีวิตค่ะอีฟว่าถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้นะเราก็จะรู้สึกภูมิใจกับอะไรหลายๆอย่างที่เรา ต่อสู้ฟันฝ่ามาแล้วก็มีไพ่ trust ขึ้นมาด้วยคือเชื่อมั่นทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เชื่อมั่นในตัวของเราเองว่าเราทำได้อยู่แล้วนะคะมี healer ขึ้นมาตรงนี้อาจจะสำคัญนิดนึงตรงที่ว่า healer ตรงนี้เราต้องดูตัวเราเองด้วยค่ะว่าเราไหวแค่ไหนบางครั้งมันสุดโต่งเกินไปอย่างที่อ่านไปเบื้องต้นแหละว่าบางคนอาจจะมี เรื่องราวของการเจ็บป่วยจากความเครียดหรือจากการทำงานหนักการอะไรที่มันไม่สมดุลมากเกินไปนะคะ ก็เท่านี้แหละนะในเรื่องของการงานการเงินก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะในเดือนนี้จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าน่าทักมากเพราะว่าดวงมันก็ไม่ได้แย่นะคะมันกลางๆมันเหมือนกับเป็นที่ตัวเรามากกว่าเนาะว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนเราจะควบคุมตัวเองได้ มากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการ เขาเรียกอะไรไม่ใช่ควบคุมสิเหมือนกับการ balance ตัวเองอะนึกออกไหมบางอย่างก็ไม่ควรจะ ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อเสียความเป็นตัวเองไปเลยนะแล้วบางอย่างก็ไม่ควรที่จะ ยึดถือยึดมั่นยึดติดว่าสิ่งนี้สิ่งที่ฉันทำมันถูกต้องคือมันเป็นการแบบเปลี่ยน mindset อะไรอย่างเงี้ยลักษณะนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูความรักของคนโสดกันหน่อยนะคะในเดือนธันวาคมนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้โหคนโสดอ่ะฮอตนะ จะว่าไป เหมือนเป็นช่วงเดือนที่เราจะได้พบเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ มีเสน่ห์แพรวๆมากเพราะฉะนั้นเดือนนี้อีฟว่าคนโสดนะถ้าไม่ปิดกั้นตัวเองนะมีโอกาสได้พบเจอกับคนเยอะมากเอานี้หยิบจะขอเป็น4ใบเลยกันเห็นไพ่ตกมามีโอกาสที่เราจะได้พบเจอจากการเดินทางสื่อโซเชียลออนไลน์หรือว่าคนคนนี้เป็นคนต่างที่ต่างถิ่นต่างชาตินะคะใช้คนละภาษา religion factor ขึ้นมาเนี่ยคือเป็นต่างชาติก็ได้นะเป็น คนที่อยู่ต่างที่ต่างแดนอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะมีโอกาสให้ wedding ขึ้นมาเนี่ยอีฟว่าเอาจริงจังได้เลยนะคนเนี้ยมีเสน่ห์เหมือนกันแต่ก็มีไพ่ที่อีฟคิดว่าอาจจะต้องระวังนิดนึงดูดีๆค่ะเพราะบางกรณีมาพร้อมกับโบนัสก็คือความอีรุงตุงนางของ การยังไม่จบสิ้นกับคนเก่ารักสามเศร้านั่นเองสาม ตอนแรกยังเปิดไม่เสร็จนะแต่สามดาบขึ้นมาตอกย้ำว่า มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะต้องดูให้ดีนิดนึงการที่คู่เข้ามาไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องสมหวังมันก็แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนด้วยดีแต่อิมมองว่ามันก็มีโอกาสนะที่เราจะได้พัฒนาหรือสานความสัมพันธ์กับคนที่เราถูกใจจริงๆแค่ต้องเตือนต้องระวังว่าบางคนมาในคราบของความอีลุงตุงนางทั้งหลายนะคะก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ 100% ว่าหมอบอกว่าเนี่ยมีคนเข้ามาต้องเป็นคนนี้เลยคนนี้ใช่นะคะเราก็ต้องดูนิดนึงถ้าอยากรู้เรื่องมันก็อาจจะต้องดูดวงส่วนตัวนะดวงใครดวงมันอันนี้มันเป็นภาพรวมนะคะยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็การพิจารณาคนที่เข้ามาด้วยละกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดโชคดีนะก็มีสติคิดว่าถ้าเขายังอีลุงตุงนางบอกจะเลิกบอกจะหย่าแต่ยังไม่ได้หย่ายังไม่ได้เลิกชัดเจนก็อย่าเพิ่งสเต็ปเข้าไปดีกว่านะคะคุยกันเป็นเพื่อนๆไปก่อนก็ไม่ได้แย่นะ ต่อมาสถานะของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะบ้างไป ตึง ขึ้นมาเลย เอาเดทคืออะไรนี้ จบอะไรนะ To love และ Past Life Relationship จบดี โอเคค่ะ ในสถานะของคนที่มีคนคุยและแต่ไร้สถานะ คนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะคืออะไร มีคนคุยแต่ว่าไม่ได้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันมีหลายอย่างที่เข้ากันไม่ได้นะคะ Pay attention to the red flag ก็ขึ้นมาแต่ว่าด้วยความรักที่เรามีต่อกัน คือคำว่ารักแบบรักเพียวๆ ความผูกพันใดๆอะไรเงี้ยนะ มันยังมีกันอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนจะจบแต่ไม่จบนะคะ มันก็ยังคาราคาซังกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวขอเพิ่มนิดนึงสิ อีฟว่าบางคนติดอยู่ใน safe zone comfort zone ไปซะแล้วนะคะ เหมือนเรารู้สึกว่าถ้าฉันเลิกกับคนนี้ไป ฉันก็ไม่รู้จะไปเจอใครที่ดีกว่านี้หรือเปล่า หรือแย่กว่านี้หรือเปล่านะคะ อยากจะบอกงี้นิดนึง ไพ่เขาขึ้นมาบอกว่าเอาจริงนะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันติดขัดอยู่เยอะมาก แต่ด้วยบุญเวรกรรมหรืออะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะบุญจะเวรจะกรรมจะอะไรเนี่ยนะ มันยังตัดกันได้ไม่ขาด คือยังไม่หมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ไหนที่เรารู้สึกว่าในบางกรณีแล้วกันนะ ไม่ใช่ทุกคนหรอก ถ้าเรากำลังประสบพบเจออยู่กับความสัมพันธ์ที่มันตึง ที่มันอึดอัด ที่มันดูไม่มีความคืบหน้า เราไม่แฮปปี้เลยอะ เราแย่อะ อยากจะบอกว่าไพ่เขาก็บอกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ เราไม่ได้ถูกขังไว้สิ่งที่มันขังเอาไว้คือพันธนาการที่เราสร้างมันขึ้นมาเองว่าเราเลิกกับคนคนนี้ไม่ได้ เราผูกพันเราจะอยู่กับเขาไม่ได้ อีฟยกตัวอย่างครั้งหนึ่งที่อีฟเคยมีแฟน อีฟก็รู้สึกว่าอีฟค่อนข้างหลงคนนี้มากๆเลย ไม่ว่าเขาจะทำไม่ดี ไม่ว่าเราจะเจอจับได้ว่าเขาก็ดูแชทๆกับคนอื่นอะไรเงี้ย เราจะเหมือนให้อภัยเขาตลอด เราเหมือนจะ give a chance ให้เขาตลอดอะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเราออกจากเขาไม่ได้นะคะ มันเป็นความทรมานที่เพื่ออะไร <laughs> เพราะว่าเขาไม่ได้ทรมานกับเรา เพราะฉะนั้นในกรณีที่เรารู้สึกไม่โอเค เรามีสิทธิ์นะคะ ที่จะเลือกที่จะถอยออกมา เพราะเราเป็น The Empress เรามีคุณค่ามากกว่าที่จะต้องไปเสียน้ำตาหรือไปเสียใจให้กับอะไรที่มัน toxic แล้วอีไม่ได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะดีหรือไม่ดี แต่ว่าถ้าเรารู้สึกแค่ว่าความสัมพันธ์นี้มันทำให้เราร้องไห้ ความสัมพันธ์นี้มันทำให้เรารู้สึกแย่ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องทนอยู่ บนพันธนาการนี้ เท่านี้นะคะ แต่สำหรับบางกรณีเนี่ยอาจจะหมายถึงมีภาระพันธะอะไรบางอย่างร่วมกัน อาจจะเป็นในเชิงธุรกิจ ประมาณเนี้ยนะคะ ก็ต้องทำให้มันชัดเจน มันถึงเหมือนประมาณฟีลประมาณว่าเราก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่จะตัดสินใจเลือกนะ ว่าเราจะทำยังไง จริงๆมันมีหนทางในการแก้ไขอยู่แล้ว ยุติ บทบาทการทำงานร่วมกัน ยุติ ข้อตกลงหรือสัญญาอะไรบางอย่างก็เราทำได้ ขึ้นอยู่ว่าเราจะทำไหม ประมาณเนี้ยนะคะ อีเห็นว่าบางคนอดทนอดกลั้นกับความสัมพันธ์นี้มาก นะ ด้วยความเวรกรรมยังไม่ได้หมดจบกันไปด้วยแหละมั้ง เนี่ยค่ะไพ่เขาก็บอกมาจริงๆนะ The Fool คือการเริ่มต้นใหม่ คือเรามีอิสระ เรามี Free will ในการที่จะเลือกจะทำเอง นะคะ ว่าเราจะทำยังไง การให้อภัย การให้โอกาสตัวเองที่จะรัก จะเปิดใจ จะรักตัวเองอ่ะ เข้าใจไหม เราสามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่นะคะ ลองพิจารณาเรื่องของตัวเองดูว่านะ ช่วงนี้มันเป็นประมาณนี้ไหมนะคะ อึดอัดหรือเปล่า ความสัมพันธ์ยึกยักไม่คืบหน้าหรือเปล่านะคะ อย่างไพ่ที่เป็นไพ่รวมเนี่ย อีก็มองว่าเรามีโอกเนี่ย ไอ้ The Lover นอกจากแปลว่าเนื้อคู่คนถูกใจแล้ว ก็แปลว่า choice ก็แปลว่าโอกาส ก็แปลว่าทางเลือก เพราะฉะนั้นเรามีโอกาส เรามีทางเลือก เราสามารถกำหนดและเลือกได้นะคะ ก็อย่าฝืนทนอะไรกับสิ่งที่มันไม่ได้ดีต่อใจ อย่าเขาเรียกอะไรล่ะ อย่าตกหลุมพรางนั้น อย่าทำให้ตัวเองต้องเสียใจ โอเค ต่อมาสถานะสุดท้ายคนมีแฟนมีคู่รักชัดเจนแล้ว เป็นอย่างไร Trust you deserve love Engagement ก่อนหน้านี้ถ้ามันนิ่งๆกันมาตึงๆกันมานะคะ ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีสมหวังสมความปรารถนา บางคนมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานนะ โอไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ 3ถ้วยการเฉลิมฉลองความยินดี มีสุข โอ้โห The World ก็ขึ้นมา เอา The Tower อะไรเนี่ย ไบโพล่าแล้วหนึ่ง <laughs> อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว มีแต่งกันสายฟ้าแลบก็เป็นไปได้นะ เหมือนจะไม่ได้แต่ง เหมือนจะยึกยักยึกยักนะคะ อยู่ดีๆก็แต่งกันไปเลยปังกันสุด Deception Calling your soulmate free yourself อะไรที่มันเคยแบบ ความสัมพันธ์ที่มันเคยต้องปิดบังซ่อนเร้น ความไม่ชัดเจน การไม่แน่ใจ ไม่กล้าเปิดตัว กลัวจะไม่ปัง กลัวจะเลิกกัน อะไรเงี้ย ไม่มีนะคะ มันเปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่ดีกลายเป็นสิ่งที่ดีมากๆอ่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ บางคนมีแพลนในเรื่องของการ แต่งงาน การมั่นหมาย การใช้ชีวิตร่วมกันน่ะ มันเป็นในลักษณะดีมากกว่าแต่งแบบสายฟ้าแลบก็ได้ สายฟ้าแลบในที่นี้ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรนะ ถึงจะต้องแต่งสายฟ้าแลบ แต่ใดๆ อิมมองว่าภาพรวมคนที่มีสถานะชัดเจนอย่างน้อยเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกแบบ at the end อะ เราแฮปปี้กับการแต่งงาน at the end เราแฮปปี้กับการ เป็นแบบนี้อะ กับสถานะที่มันลงตัวที่มันลงเอย จากที่เคยคุยกันไม่รู้เรื่องสื่อสารกันไม่เข้าใจ มันเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น รักกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีเหตุผลมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่อีฟเห็นนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ไม่รู้จะอะไรแล้วดีเหลือเกินนะคะ ในเรื่องความรักเนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามอีฟมานะคะ แล้วก็อีฟมีปุ่ม Super Thanks แล้วอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้กัน หรือว่าสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ที่ IG starguidance.tarot นะคะ ช่วงนี้กลับไทยแล้วก็จะว่างตอบได้ถี่หน่อยเนาะ ก็มาพูดคุยอัปเดตกันว่าชีวิตเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะ ทักทายไลค์รูป เม้นได้นะคะ ยังไงก็ขอให้โชคดีสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ